สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ไดอารี่ที่ หนึ่งร้อยหก ของผมนะครับ วันนี้ผมมีอ่านบทละครเรื่องใหม่ที่ตึกแกรมมี่ครับ และคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับสำหรับพี่กล้วยทอดของผมนะครับ พี่กล้วยทอดของผมก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับ Honda Monkey หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครับผม ตั้งแต่ได้มาก็ขี่เข้าไปหลายครั้งแล้วนะครับ ก็ขี่ไปทำงานก็หลายหนแล้วครับ แต่ว่าไม่ได้ตัดคลิปออกมาให้ดูนะครับ แต่ก็ถ่ายไว้นะ แต่ว่ามันก็ดูแล้วก็ เอ๊ะ มันไม่ค่อยมีอะไรก็เลยยังไม่ตัดออกมาดีกว่า แต่วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ตั้งใจว่าจะต้องถ่ายให้ได้เลยครับ เพราะว่าผมชอบถนนอโศกมากครับ คือถนนอโศกเนี่ยเป็นถนนที่ผมคิดว่าเวลาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วถ่ายคลิปไปด้วยเนี่ย เอ่อ องค์ประกอบของถนนด้วยตึกด้วยอะไรทั้งหลายเนี่ยมัน มันสวยจังอะ ผมชอบ เพราะว่าผมเคยขี่แล้วก็ถ่ายคลิปที่ถนนอโศกมาแล้วหนหนึ่ง ตอนนั้นขี่ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ คันเก่าไปตึกแกรมมี่เหมือนกันนี่แหละครับ แล้วตอนนี้ก็ระหว่างทางไปก็นึกได้ครับว่า เฮ้ย ลืมเอาแมสมา เพราะว่าวันนี้ผมใช้เป้ครับ ทุกทีผมจะใช้กระเป๋าอีกใบหนึ่งก็นี่ครับ แวะปั๊มซื้อแมสซะก่อนเลยครับผม โอเค ซื้อแมสเสร็จเรียบร้อยก็เดินทางต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ เอ่อ ถนน จำชื่อไม่ได้อะ แต่ถนนที่เลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็น อาร์ ซี เอ ครับ เดี๋ยวผมก็จะไปทะลุ แล้วก็ไปวิ่งเลียบทางรถไฟนะครับ ไปทะลุ เอ่อ ถนนอโศกเพชรนะครับผม Honda Monkey คันเล็กนิดเดียวนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ผมชอบมากนะ คือขี่ดีขี่ง่าย แล้วก็เบา อยากจะโยกไปไหนก็ได้ อยากจะไปช่องไหนก็ไป มันไปได้หมดเลยครับ มันไม่ติดอะไรเลยอ่ะ นี่ถ้าแบบว่าได้แรงอีกนิดนึงนะ ได้เบรกดีอีกหน่อย ท่อเสียงดังขึ้นสักนิดหนึ่งเนี่ยผมว่าแบบ โอ้โห โคตรฟินอ่ะ <laughs> เป็นโปรเจกต์ในหัวครับผม ค่อยๆทำไป ตอนนี้เดิมๆไปก่อนครับ เดิมสนิทครับเนี่ยมันคล่องจังเลยอ่ะ ผมชอบมากขี่แล้วแบบ โอ้โห มีความสุขมากครับ เวลาขี่ Monkey นะครับ พี่กล้วยทอดของผมนี่ แล้วก็ถึงไฮไลท์ของผมครับ ถนนอโศก เป็นถนนที่ผมชอบถ่ายคลิป ขี่มอเตอร์ไซค์ครับ ด้วยอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ผมว่ามันแบบมันดู มันดูเท่ดีอะ มันดูสวยดีอะครับ แล้วก็อยู่ถนนอโศกได้แป๊บเดียวก็ถึงตึกแกรมมี่ครับ อ่านบทวันนี้ก็มีนักแสดงที่เล่นในเรื่องมาหลายคนนะครับ ซึ่ง ผมก็ ไม่รู้ว่าใครเล่นบ้างนะครับ รู้อยู่นิดเดียว แล้วก็ เดี๋ยวได้มาเจอเพื่อนที่แบบคิดไม่ถึงเลยว่าจะได้มาเจอกัน ได้มาเล่นเรื่องเดียวกันนะครับ อ้อ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับ เพลงในคลิปนี้ชื่อเพลงกลัวของวงผมเองนะครับ So After Six หาฟังได้ใน YouTube นะครับผม ก็คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน Diary ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ